สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านสดๆร้อนๆจากการไปทำพาสปอร์ตที่สต็อกโฮล์มมานะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวทุเรียนแบรนด์ King Cat ใช่ไหม ทุเรียนแบรนด์ King Cat นะคะ คือแบบว่าวันนี้เราไปตามล่าหาทุเรียนนะคะ จริงๆอ่ะเราต้องไปทำบัตรประชาชนไทยใช่ไหมคะ เราก็ plan ว่าเราทำบัตรสิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปร้านนู่นนั่นนี่นะคะ เพื่อที่จะไปซื้อทุเรียนกะว่าซื้อแล้วก็จะกินนะคะ ที่สต็อกโฮล์มเลย เพราะว่าเราไม่กล้าเอาขึ้นรถไฟเรากลัวมันเหม็น แต่จะบอกว่าที่ร้านนะคะ เขาแพ็คมาอย่างดีมากค่ะทุกคน อันนี้คือเขาซีลพลาสติกรอบนอกนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เขายังห่อกระดาษแบบนี้ให้เรา ห่อกระดาษมาแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ใส่มากับถุงพลาสติก แล้วก็มัดจุกให้อย่างดีมากค่ะ บอกเลยว่ากลิ่นไม่ออก ร้านนี้แพ็คทุเรียนดีกลิ่นไม่ออก กลิ่นไม่ออกอะไรเลยใดๆ คือเอาทุเรียนใส่กระเป๋าเป้แล้วก็ขึ้นรถไฟ ตลอดระยะเวลาที่นั่งรถไฟมาคือ ไม่มีกลิ่นทุเรียนลอยออกมาเลย นอกจากที่เวลาที่เราจะเปิดกระเป๋าซิปเอาของ อันนั้นเราจะได้กลิ่นนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะมารีวิวนะคะ คือเป็นแบรนด์ที่เราอยากกินมาก เพราะว่าเราเห็นเขาอะลงใน Facebook เนี่ย โอ้ยตายแล้ว ทำไมเนื้อเขามันสวยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนดิฉันที่ไปด้วยกัน นางกลับไปถึงบ้านแล้ว นางก็เปิดทุเรียนกินเลยค่ะ แล้วนางก็ส่งมา อุ้ยอร่อยมาก เนื้อนิ่มกำลังดีนู่นนี่นั่น คือเราแบบว่า เธอทำไมเธอกินเร็วอะไรขนาดนี้ เธอเร็วมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยหัวเราะนะคะ นางก็บอกว่านางหิว เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะทุกคน มาค่ะ เราจะมาแกะทุเรียนกันนะคะ คือแบบเขาซีลมาอย่างดีเลยนะทุกคน เขาบอกว่านะคะ ก่อนที่จะรับประทานทุเรียนนะคะ เราต้องแกะเขาออกก่อน แกะเปิดฝาเขาไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 15 นาที โอ้ คือแบบแพ็คมันแน่นมากอะทุกคน คือแน่นมาก โอ้ กลิ่นแบบ หอมมากนะคะ คือหอมมากทุกคน อ่ะ ให้ดูเนื้อเขาซะก่อนนะคะ อุ้ยเนี่ย เขายังมีพลาสติกแรปมาด้วยนะคะทุกคน คือแบบว่า ที่กลิ่นเขาไม่ออก ที่กลิ่นแบบขึ้นรถไฟแล้วกลิ่นเขาไม่ออกอ่ะ คือแบบนี้ ต้องขออภัยในแสงนะคะ เพราะว่าเป็นแสงไฟที่บ้านค่อนข้างที่จะนวลนะคะ มันจะเป็นสีเหลืองนวลนะคะ คือภูอ่ะสวยมาก เขาบอกว่าให้แกะกล่องออกแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ย ตัวกันชื้นเขาเนี่ยออกนะคะทุกคน แล้วก็จะพักไว้ คือทุเรียนเนื้อ คิดว่า เป็น feel แบบเนื้อไก่ฉีกนะคะทุกคนไม่แข็งไม่ใช่ทุเรียนแข็งนะคะ ก็ไม่ได้นิ่มมากนะคะนิ่มคือน้องเขาแบบนิ่มกำลังดีดู ขออภัยในความแสงสีนะคะเพราะว่าสีไฟที่บ้านมันก็จะแปลกๆนิดนึงพูสวยมาก เดี๋ยวเรามาผ่าเนื้อให้ดูนะคะ มาค่ะ เราจะมาผ่าเนื้อให้เพื่อนๆดูนะคะ เราเห็นเขาแบบว่า เขาผ่ากัน เราก็อยากผ่าตามเขานะคะ ไหนดูสิ แกะถุงออกได้ไหมแกะไอ้กระดาษออกได้ไหม โอ้คือ ดูสิทุกคนจะอดใจรอได้ไหมเนี่ย15 นาทีเนี่ย นี่จ้ะ อดใจรอไม่ได้ ขอกินเลยแล้วกัน คือแบบว่าเขาบอกว่า ให้เปิดทิ้งไว้สัก15 นาทีแต่เราจะไม่รอ รสทุเรียนจะไม่หวานจะ รสซ่ารสซาบซ่าซ่านอะไรก็ไม่รู้ เราจะไม่สนใจทุกคนดู คือพูเขาสวยมากจริงๆมันเหลืองกว่านี้นะแต่เป็นเพราะไฟที่บ้านนะคะทุกคน ไฟเขามันก็เลยทำให้เหมือนมันขาวแต่จริงๆไม่มันไม่ได้ขาวมันเหลืองสวย มาฉันจะชิมเลยละกัน โอ้หอมหอมมาก ทุกคน หวานมันมาก กลิ่นไม่เหม็นปลาร้าแล้วก็ feel เนื้อไก่ฉีก คือดี ทุกคน เอามันละมุนมาก คือ อันนี้คือแบบครั้งแรกที่ลองทุเรียนแบรนด์นี้นะคะแบรนด์ King Cat แบรนด์ King Cat ครั้งแรกเลยที่ลอง กินมาหลายแบรนด์มาก แต่ เรามีความรู้สึกว่าแบรนด์นี้คือ the best ไม่ได้อวยยศอะไรใดๆคือเรื่องจริงเพราะว่าเราเคยสั่งมาหลายที่ที่เขาแบบส่งทั้งแบบเนื้อนิ่มแล้วก็เนื้อแข็งมาให้เราไม่อร่อยขนาดนี้ อร่อยมากทุกคน ฉันจะยอมเสียเงินค่ารถไฟ ไปสต็อกโฮล์มอีกฉันจะไปกินทุเรียนยี่ห้อนี้ แนะนำเลย มันอร่อยมากทุกคน confirm แล้วดูเม็ด เม็ดนิดเดียว มันละมุนอ่ะ มันหวานละมุนลิ้นอะเอาจริงๆมันคุ้มค่านะคะ ราคากล่องหนึ่งอ่ะ500 กรัมเนี่ย275คือได้ทุเรียนเกรดดี วันนี้เป็นวันพุธใช่ไหมคะ พี่เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยมาตั้งแต่วันอังคาร คือคุณภาพก็ยังดีอยู่ คือมันใช่อะมันละมุนอะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทุเรียนแบรนด์นี้นะคะ แนะนำเลย อร่อย confirm ละมุนมากนะคะ แล้วจะไม่รีวิวนานไปแล้วนะคะ เพราะว่าจะไปกินทุเรียนต่อ ไม่กินหน้ากล้อง <laughs> เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นคนตะกะนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้ไม่ชัดก็อย่าด่านะ เพราะว่าแสงไฟที่บ้านมันเป็นแสงยังไงไม่รู้ มันไม่ใช่ไฟขาวไฟสว่างเหมือนเมืองไทยอะ ไฟบ้านฝรั่งจะไฟเหลืองนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ กดไลค์ด้วยนะ อร่อย ไม่น่ากินข้าวเลย โอ้มันละมุนมากเลย กรี๊ด อยากจะกรี๊ด